สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาทดสอบมิเตอร์ดิจิตอล ANENG หกแปดหนึ่ง หรือ สมาร์ทมิเตอร์ตัวนี้ว่า จากสเปคที่เขาเคลมไว้หรือกำหนดไว้ว่า สามารถวัด Capacitor ได้ถึง หนึ่งร้อย มิลลิฟารัดหรือ หนึ่งแสน ไมโครฟารัดนั้น มันจะวัดได้จริงหรือไม่ แต่ในขั้นตอนนี้ผมจะใช้ Capacitor ค่า หนึ่งหมื่น ไมโครฟารัดจำนวน เจ็ด ตัวด้วยกันนะครับ ในการวัด Capacitor นะครับ เราจะตั้งมิเตอร์มาที่ย่านวัด Capacitor ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ Capacitor ตรงนี้ เรากดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นตำแหน่งนี้ขึ้นมาก็คือ ซี เอ พี และก็มีหน่วยเป็น เอ็น เอฟ หรือ นาโนฟารัดขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ใช้มิเตอร์นะครับ วัดไปที่ขาของ Capacitor โดยสายสีแดงวัดที่ขั้วบวก และสายสีดำวัดที่ขั้วลบนะครับ จากนั้นก็เนื่องจากว่าค่า Capacitor ค่ามันเยอะจึงต้องใช้เวลารอนิดนึงนะครับ ปัญหาของการวัด Capacitor ประการหนึ่งก็คือถ้าหากจุดที่เราวัดนั้นสกปรกนะครับ มันจะทำให้การวัดค่านั้นขึ้นช้าหรือไม่ขึ้น ดังนั้นเราจะต้องทำการทำความสะอาดนะครับ Capacitor ด้วยการใช้คัตเตอร์นะครับ ขูดเบาๆที่จุดที่เราจะวัดหรือที่ขา Capacitor นะครับ ขูดรอบๆเลยนะครับ เพื่อให้จุดที่เราวัดนั้นสะอาด จากนั้นเราก็ใช้มิเตอร์เราวัดดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะขึ้นค่าได้ไหมหรืออย่างไรนะครับ เมื่อเราใช้มิเตอร์วัดนะครับ ก็จะรอระยะเวลาคือใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ค่า Capacitor ขึ้นมาอยู่ที่ หกสิบเอ็ด มิลลิฟารัดและก็ไหลขึ้นไปที่ หกสิบสอง มิลลิฟารัดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขณะนี้ Capacitor ก็เปลี่ยนค่าขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นมาที่ หกสิบสาม ไมโครฟารัด หกสิบสาม มิลลิฟารัด หกสิบสี่ มิลลิฟารัด รอไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าค่าความจุมันค่อนข้างเยอะ เรามาลุ้นกันว่ามิเตอร์ตัวนี้จะวัดค่าความจุของ Capacitor ได้ถึงเท่าไหร่นะครับ จากค่าที่เราต่อไว้คือ เจ็ดหมื่น ไมโครฟารัดหรือ เจ็ดสิบ มิลลิฟารัด ตอนนี้ค่าความจุขึ้นมาอยู่ที่ หกสิบสี่จุดเก้า มิลลิฟารัด ซึ่งหน่วยมิลลิฟารัดนั้นจะเท่ากับ หนึ่งพัน ไมโครฟารัดนะครับ ดังนั้นในการวัดตรงนี้นะครับ เราจะต้องเข้าใจหน่วยของ Capacitor ด้วยเดี๋ยวลองวัดดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าขึ้นมาที่เท่าไหร่ตอนนี้ค่าความจุของเราที่วัดได้คือ หกสิบหก มิลลิฟารัดหรือ หกหมื่นหกพัน ไมโครฟารัดนั่นเอง ตรงนี้นะครับเราใช้ Capacitor หนึ่งหมื่น ไมโครฟารัดจำนวน เจ็ด ตัวด้วยกันในการต่อขนานกัน หนึ่งหมื่น ไมโครฟารัดคูณ เจ็ด ก็เท่ากับ เจ็ดหมื่น ไมโครฟารัด ค่าเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดของ Capacitor คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าที่คำนวณออกมาก็คือจะอยู่ระหว่าง ห้าหมื่นหกพัน ไมโครฟารัดถึง แปดหมื่นสี่พัน ไมโครฟารัด ค่าที่เราวัดได้คือ หกหมื่นหกพัน ไมโครฟารัด ถือว่ามิเตอร์ตัวนี้วัดได้ โอเคเลยนะครับ สุดยอดเลย สวัสดีครับ